มาช่า แอมใหม่คริสติน่ารวมตัวกระซิบบอกแฟนๆ จ้างได้ก่อนหมดอายุ นานๆจะได้เห็นสี่ดีว่าสาวยุค เก้าสิบ อย่างแอมเสาวลักษณ์ มาช่าวัฒนพานิช ใหม่เจริญปุระ และคริสติน่าอากีล่าร์ รวมตัวกันสักที ล่าสุดทั้งสี่สาวรวมตัวกันนัดพิเศษ งานนี้ความวุ่นวายจะขนาดไหน ต้องแวบเข้าไปดูในโซเชียลของแต่ละคนเอง ซึ่งทางด้านแอมเสาวลักษณ์ได้โพสต์ภาพหมู่ พร้อมเขียนแคปชั่นเล่าถึงการรวมตัวกันครั้งนี้ว่า สามร้อย ปีผ่านไปที่เรานัดกัน เจอกันตามงานทีไรจะบอกว่า เอ้ยเอ้ย เราต้องนัดกินข้าวกันได้แล้วนะ แล้วก็ได้แต่พูดพูดกันอยู่นั่นแหละ ไม่เคยนัดกันได้สักที วันนี้ไม่ต้องปี่ไม่ต้องขลุ่ย อยู่ดีๆสี่จตุรเทพี ก็นัดกันฟ้าแลบได้ซะงั้น ส่วนเรื่องราวอลหม่านแค่ไหน โปรดไปดูไลฟ์ย้อนหลังของนางๆทั้งหลายที่ในภาพนะฮะ อีฉันไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เน้นกินกับเล่นน้องหมากับน้องนก บอกที่บ้านจะไปสี่โมงกลับสองทุ่ม ฮ่าฮ่าฮ่า โกหกชัดๆ ไม่เจอกันนานไป เรื่องมันเลยมีให้คุณเยอะมาก ใครจะจ้างหรือจัดคอนเสิร์ตสีนางนี้ ก็ได้โปรดรีบๆเข้า ก่อนวันหมดอายุนะคะท่านผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนุกว่า แคปชั่นอ่านแล้วเข้าใจอารมณ์ค่ะ คือดีฟินชอบทุกคน แฮชแท็กวัยเดียวกัน สี่สาวในดวงใจเลยค่ะ ผ่านไป สองพัน ปีก็ยังสาวและสวยมากค่ะ กรี๊ดร้อง นี่คือตำนานยุค เก้าสิบ ที่แท้จริง รักทุกคนค่ะ ถ้าจัดคอนเสิร์ตกี่รอบก็จะดูทุกรอบเลยค่ะ นักร้องในดวงใจทุกคน เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด และภาพจากแอม และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ